สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ เราจะนำเสนอผ้าทอมือในท้องถิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าหมักโคลนผ้าทอ ผ้ามุก ผ้าลายต่างๆนะคะ ซิ่นตีนจกนะคะ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นหมักโคลนสุโขทัยนะคะ เซตนี้เราจะยังไม่ปูกาวนะคะ เซตนี้เราจะเป็นแค่เป็นทอมานะคะ เป็นผ้าหมักโคลนที่แบบคนที่ชอบนุ่มๆพลิ้วๆนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีออกประมาณ กะปิอมชมพูอ่อนๆนะคะ ต้องดูนะคะกะปิอมชมพูอ่อนๆ สีสันหวานมากนะคะ สีนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ถูกมากนะคะ ท่านจะเอาไปปูกาวเองก็ได้นะคะ อันนี้ราคา 1,800 บาทเท่านั้นนะคะ คลิปนี้จะเป็น แบบไม่ปูกาวนะคะ จะเป็นผ้านุ่มๆพลิ้วๆนะคะ นี่นะคะ สีกะปิอมชมพูหรือครีมครีมนะคะ สีหวานมาก นะคะ อยู่ที่ราคา 1,800 บาทนะคะ อันนี้ก็จะออกสีออกครีมครีมนะคะ นี่จะแนวนี้เลยนะคะ ผ้านุ่มๆนะคะ นุ่มทุกผืนนะคะ ที่ยังไม่ปูกาวนะคะ สีก็จะอยู่ออกน้ำตาลอ่อนๆ อมครีมนะคะ นี่ค่ะ จะมีความนุ่มความพริ้วนะคะ ท่านใดที่ชอบนุ่งแบบใส่มัดใส่ผูกใส่กับกะลาหรืออะไรเนี่ยต้องใส่แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าท่านจะเอาไป ตัดสำเร็จก็ไปปูกาวอีกนิดนึงนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทค่ะ อีกผืนหนึ่งจะออกโทนสีทองนะคะ น้ำตาลทองนะคะ ท่านใดที่ชอบใจสีน้ำตาลทองนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ สีเหลืองอมน้ำตาลทองนะคะ ท่านใดที่ถูกใจชอบแบบไหนก็ทักทายกันมานะคะ ผ้าทอมือนะคะ 1,800 บาทนะคะ อันนี้ก็จะออกสีโทนทองเลยนะคะ ทองเลยนะคะ ยกดอกสีทอง ยืนพื้นสีฟ้านะคะ ยกดอกสีทอง ผ้าทอมือสุโขทัยจะเป็นงานยกดอกเสียมากเลยนะคะ เสียส่วนใหญ่เลยนะคะ แล้วทีนี้งานยกดอกเราก็ต้องมี เส้นด้ายยืนพื้น พอเส้นด้ายยืนพื้นแล้วก็ยกดอกสีอะไร ทอสีอะไรนะคะ มี3 ขั้นตอนนะคะ เป็นงานเราจะบอกไม่ได้ว่าสีเหลืองเลยก็ไม่ได้ อันนี้มันจะมีความเขาเรียกว่ามีมิตินะคะว่ามองด้านหนึ่งก็จะเป็นสีพื้น มองด้านหนึ่งก็จะเป็นอีกสียกดอกนะคะ จะเป็นลายยกดอกสีน้ำตาล เอ้ย สีเหลือง สีเหลืองทอง ยืนพื้นนะตัวพื้นนะคะ ตัว background ตัวพื้นก็จะเป็นสีอมฟ้าอมเทา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ราคา 1,800 บาทนะคะ ทักทายกันมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีออก แนวกะปิอ่อนๆนะคะ หรือสีอมครีมเลยก็ได้ค่ะ ลายเป็นลาย ผักแว่นนะคะ ลายผักแว่นสีอมครีม หรือแนวออกกะปิอ่อนๆ จะเป็นแนวไหนดีคะ แนวกากีก็ใกล้นะคะ กากีก็ได้ นะคะ ออกครีมๆเป็นสีนมอะค่ะ สีนมนะคะ ดูได้เลยสีออกแนวกากีสีนม นะปนๆกันไปนะประมาณนี้นะคะ ราคา 1,800 บาทนะคะ นี่ค่ะ ออกประมาณนี้นะคะ ดูดีๆค่ะ สวยนะคะ สีหวานๆ 1,800 บาท อันนี้จะเป็นสีออกชมพูอมกะปินะคะ ชมพูอมกะปิ เป็นลายดอกชมพู่นะคะ ชมพูอมกะปิ เป็นลายดอกชมพู่นะคะ ไม่ปูกาวทั้งเซตนะคะ วันนี้เสนอซิ่นที่ไม่ปูกาวของผ้าหมักโคลนจะให้เน้นความนุ่มนะคะ ท่านใดที่ชอบใจนะคะ จะเน้นความนุ่มนะคะ สีชมพูอมกะปินะคะ สีชมพูอมกะปิสีนี้เลยค่ะ สีนี้เลยนะคะ ชมพูอมกะปิ ลายดอกชมพู่ค่ะ ลายดอกชมพู่นะคะ ทักทายกันมาค่ะ ผืนสุดท้าย เป็นสีแดงอมส้มนะคะ สีแดงอมส้มนะคะ ลายดาวกระจายนะคะ สีแดงอมส้มนะคะ ส้มอิฐนะผืนนี้เลยท่านใดชอบ สีแดงอมส้มนะคะ ไม่ปูกาวนะคะ ใส่ดิ้นดิ้นนุ่มๆผิวๆเวลาเดินเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้นะคะสำหรับท่านที่ชอบนุ่งแบบคล้ายๆผ้าครามนะคะ การทำผ้าหมักโคลนก็จะคล้ายๆกับการทำผ้าย้อมครามนะคะ มีขั้นตอนหลายขั้นตอน มีล้างน้ำหลายน้ำมากเลย เพราะฉะนั้น ซิ่นจะไม่มีการหด ไม่มีการตกนะคะ ตกบ้างนิดหน่อยอาจจะไม่มีเลยนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนกับซิ่นย้อมครามคล้ายๆกันนะคะ มีความนุ่ม นะคะ สีส้มอิฐหรือสีแดงออกอมส้มก็ได้นะคะ ท่านใดชอบสีโทนนี้นะคะ 1,800 บาทนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ